มู่จั๋วหวามองกระดาษครึ่งแผ่นตรงหน้าอย่างเหม่อลอย ประหนึ่งมองเห็นอดีตอันมืดมนของตนเอง นางเห็นท่านแม่ยืนพิงประตูหลั่งน้ำตา เฝ้ารอให้บิดาหันกลับมาทุกวัน นางบอกกับตนเองว่า จะไม่เอาชีวิตไปฝากไว้ในมือคนอื่น นางได้ยินมาว่า สตรีเมื่อเป็นขุนนางย่อมสามารถกำหนดชีวิตของตนเองได้ สร้างครอบครัวและตั้งตระกูลเอง ไม่ต้องพึ่งพาบุรุษอีก ความหวังของนางทั้งหมดล้วนอยู่ในห้องหนังสือของบิดา พี่ๆน้องๆ ต่างยื้อแย่งอัญมณีและเครื่องประดับ นางล้วนไม่ต้องการ นางต้องการเพียงตำรานับไม่ถ้วน ต้องการความเงียบสงบชั่วขณะหนึ่ง ถ้าหากเป็นไปได้ มอบตะเกียงที่ไม่มีวันดับให้นางสักดวง นางย่อมสามารถอ่านตำราเขียนหนังสือยามค่ำคืนได้ Story Reader นักอ่านเรื่อง ขุนนางหญิงยอดเสน่หานะคะ บทประพันธ์โดย SUi Yu แปลโดยเหมยสี่ฤดูนะคะ จากสำนักพิมพ์บานาน่า มีทั้งหมด สาม เล่มจบ เนื้อหานิยายใน สาม เล่มนี้นะคะ บอกเล่าผ่านเรื่องราว โดยเริ่มจากการพูดถึงนางเอกนะคะ ที่มีชื่อว่ามู่จั่วหวา นางและสาวใช้ข้างกายที่มีนามว่ากัวจิ้วลี่นะคะ อายุอ่อนกว่ากัน สอง ปีนะคะ พากันเดินทางออกจากบ้านนะคะ จากเจียงหนาน มุ่งสู่ทิศทางของนครหลวงติ้งจิ้ง อย่างไม่รีบไม่ร้อน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ย นางกำลังจะถูกจับไปแต่งงานกับ ให้ไปเป็นอนุภรรยาของนายอำเภอคนหนึ่งนะคะ ซึ่งการจัดการแต่งงานในครั้งนี้ก็เป็นไปแล้วก็เกิดขึ้นได้โดยฮูหยินเอกของสกุลมู่นะคะ ที่เป็นแม่เลี้ยงนะคะ แม่เลี้ยงของนาง เพราะว่าแม่แท้ๆของมู่จั่วหวาเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ครอบครัวของมู่จั่วหวาเนี่ยนะคะ พ่อเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก มีเมียเยอะมากนะคะ แล้วก็มีเมียหลวงเพียงหนึ่งเดียว แต่ว่าบนความสัมพันธ์ที่ตั้งแต่มู่จั่วหวาเกิดมาเนี่ย มารดาก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป แน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆที่นางได้รับรู้ผ่านมารดาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับหลุมดำหลุมใหญ่ๆในชีวิตของนางเลยที่นางมีต่อผู้ชายนะคะ เพราะว่ามู่จั่วหวาเนี่ยเห็นเลยว่าพ่อเนี่ยไม่เคยหมด รักผู้หญิงได้เลย ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะสวยแค่ไหน เรียกได้ว่าในบรรดาเมียทั้งหมดของสกุลมู่ที่พ่อแต่งเข้ามาเป็นเมียเอกแล้วก็อนุเนี่ย ทุกคนเนี่ยคือแม่ของนางเอกเนี่ยจะสวยที่สุดนะคะ เพราะเดิมทีเนี่ยเคยเป็นถึงลูกสาวขุนนาง แล้วก็ต้องโทษนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะต้องโดนขายไปที่หออยู่ที่หอนางโลม แต่ว่าพ่อของมู่จั่วหวาเนี่ยก็ไปพบเข้าแล้วก็เกิดตกหลุมรักนะคะ แรกๆเนี่ยแม่ของมู่จั่วหวาก็ไม่ยอมตกลงปรงใจไปด้วย แต่ความที่เขาเป็นเสือผู้หญิงเนี่ยเขาก็ทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะให้ชนะใจมารดาของเธอนะคะ มารดาของมู่จั่วหวาเนี่ยที่สุดก็เอ่อ เอาชนะใจได้นะคะ ถึงขั้นแบบว่ายอมตากแดดตากฝนอดทนทำทุกอย่างนะคะ จนซื้อใจผู้หญิงได้ ซื้อใจมารดาของมู่จัวหวาได้ แล้วก็ตกแต่งนางเข้ามาเป็นภรรยาอนุภรรยาได้ในที่สุด แต่สุดท้ายแล้วอย่างไรคะ เมื่อแต่งเข้ามาแล้วก็ เมื่อได้แล้วรักแล้วก็หน่ายเร็วนะคะ ยังไม่ทันที่จะคลอดมู่จัวหวาออกด้วยซ้ำ เขาก็ไปมีคนใหม่อีกแล้ว นางเอกของเราเนี่ยก็เลยเกิดมาพร้อมกับชะตากรรม อา อาภัพนะคะ เพราะว่าพอทันทีที่เกิดมาเนี่ยแม่เนี่ยก็จะคอยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเศร้าในชีวิตรักให้ฟังว่าในอดีตเนี่ยแม้ตัวเองจะเป็นเหมือนบุปผาแรกแย้มที่แบบผู้ชายเขาหมายปองอยากจะได้ แต่หลังจากที่เขาเด็ดดอมแล้วเขาก็ไม่สนใจละทิ้งนาง เนี่ยเลยทำให้มู่จัวหวาเนี่ยอยู่ท่ามกลาง อ่า หลังจากที่มารดาของเธอจากไปเนี่ยเธอก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางบรรดาพี่น้องที่ทุกคนก็เป็นลูกอนุภรรยารวมถึงลูกเมียเอกของพ่อเนี่ยอยู่ในครอบครัวเดียวกันแบบนี้โดยที่ เธอเนี่ยมักจะมีวันเวลาต่างๆเนี่ยหมดไปกับการใช้ชีวิตอยู่ในห้องหนังสือเรียกว่าอยากจะให้มีเทียนเล่มหนึ่งที่มันไม่มีไม่มีวันดับเลยเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องหนังสือแบบยาวนานไปเลยในขณะที่พี่น้องคนอื่นๆก็ไปแข่งแย่งชิงดีกันเรื่องของทรัพย์สมบัติ ที่เพชรนินจินดาแต่ว่ามู่จัวหวาเนี่ยกลับเข้าห้องหนังสือและจุดนี้เองเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เธอเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าในยุคสมัยของรัชศกเจาหมิงปีที่สิบสี่เนี่ยนะคะมันมีการเปิดกว้างในเรื่องของการให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะเป็นขุนนางได้สอบเจาหยวนได้นะคะแล้วก็ ไต่ลำดับขั้นได้เหมือนกับผู้ชายเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของบุคคลผู้นั้นด้วยแต่ว่าแน่นอนว่าก็คือเปิดกว้างเรียกว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะสอบเป็นขุนนางได้ดังนั้นเนี่ยมู่จัวหวาก็เลยแอบตัดสินใจแอบไปสอบนะคะ เรียกว่าแรกๆเนี่ยเธอก็สอบได้แล้วได้มาหนึ่งขั้นแล้วแล้วกำลังจะไต่เต้าไปสอบในการสอบสนามใหญ่ยิ่งขึ้นต่อๆไปนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยวันหนึ่งในวันที่ฝนตกหนักเนี่ยเดิมทีเนี่ยมู่จัวหวานางเอกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเธอเริ่มโตเป็นสาวเนี่ยเขาหน้าของเธอก็มีรูปโฉมที่ประพิมพ์ประพายนะคะสวยงามหน้าตาสวยงามเลยแล้วเธอเองเนี่ยความที่เป็นเด็กฉลาดก็เลยคิดว่าด้วยรูปโฉมแบบเนี้ยถ้าเกิดคนเห็นรูปโฉมที่แท้จริงอ่ะมันมีแต่จะนำภัยมาสู่ตัวเธอก็เลยเอาแบบเหมือนกับถ่านดินสอเขียนหน้านะคะอำพรางรูปลักษณ์ตัวเองไม่ให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วเธอสวยมากก็เลยอำพรางรูปลักษณ์ตัวเองแต่เผอิญวันหนึ่งเนี่ยในวันที่ฝนตกหนักเนี่ยไอ้ถ่านดินสอที่เขียนอำพรางรูปหน้าเอาไว้เนี่ยมันดันละลายน้ำชะออกไปและก็แบบประจวบเหมาะที่ไอ้เจ้านายอำเภอจวงเนี่ยนะคะที่เป็นเหมือนกับตะแก่ตันหากลับเนี่ยมีเมียหลายคนมากเลยแล้วก็ชอบเด็กๆสาวๆรุ่นๆด้วยเผอิญมาเห็นนางเอกในรูปโฉมในที่แท้จริงเขาก็เลยโหตกหลุมรักหัวป่าหัวปั๊มแล้วยืนกรานกับแม่เลี้ยงนางเอกว่าจะต้อง ตัดสินใจที่จะให้แต่งเป็นอนุของตัวเองให้ได้แล้วตัวฮูหยินสกุลมู่เนี่ยคือภรรยาเอกนะคะแม่ใหญ่เนี่ยก็รับปากแล้วว่าจะยกนางให้กับนายอำเภอจวงทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ยังไงซะเนี่ยตัวมู่จัวหวาเองจะต้องถูกตกแต่งไปเป็นอนุภรรยาของนายอำเภอจวง แต่กระนั้นเองเนี่ย ตอนที่นางอาศัยอยู่ที่บ้านสกุลมู่ที่เจียงหนานเนี่ยนะคะ ตัวมู่จัวเองก็นอนอยู่ห้องเดียวกันกับน้องสาวของตัวเองนะคะแล้วก็น้องสาวเนี่ยก็เป็นน้องสาวต่างมารดาตัวน้องสาวเองเนี่ยก็อยากจะ หนีจากชีวิตของตัวเองที่แบบอยู่ในบ้านที่พ่อก็ไม่เคยให้ความอบอุ่นอ่ะตัวเองก็อยากจะแต่งงานไปอยู่กับคนที่เขาพอจะเลี้ยงดูพอจะอุ้มชูตัวเองให้แบบลืมตาอ้าปากได้ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ในบ้านนี้อีกแล้วในบ้านสกุลมู่อีกแล้ว เขาก็เลยตัวน้องสาวของนางเอกเนี่ยก็เลยอยากจะ เหมือนกับสวมรอยนะคะสวมรอยไปเป็นไปเป็นภรรยาอนุภรรยาของนายอำเภอจวงซะเองนะคะก็เลยเหมือนกับว่ากลับชะตากัน ตอนที่มู่จัวหวาเนี่ยกับ คนใช้เนี่ยหนีออกไปจากเรือนนะได้เนี่ยมันก็เลยมีคนเหมือนกับตามกลบ ร่องรอยไม่ให้ไม่ให้คนเนี่ยตามนางเอกเจอเพื่อที่ว่าตัวน้องสาวเองเนี่ยจะได้สวมรอยเข้าไปแทนนะคะ ที่ไปที่มาก็เลยกลายว่านางเอกก็เลยเดินทางเข้าเมืองหลวงด้วยความสะดวกราบรื่นโดยที่ไม่มีใครติดตามมาประจวบกับเหตุการณ์ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นผิดฝาผิดตัวน้องก็เลยได้สมใจก็คือได้แต่งไปอยู่กับนายอำเภอจวงแทนนะคะแต่ชีวิตตอนที่ไปอยู่ก็หลังจากที่เปิดผ้าเจ้าสาวมาแล้วรู้ว่าไม่ใช่นางเอกเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็ชีวิตตัวเองก็ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะคะแต่เดี๋ยวจุดนี้เราจะละไว้ก่อน มากลับมาพูดถึงนางเอกเนี่ยทันทีที่เธอมุ่งหน้าเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงแล้วเนี่ยเธอก็มาเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ในตรอกตรอกย่านนี้ก็เป็นตรอกของแบบเหมือนกับ เป็นหอโคมเขียวอะนะคะแล้วนางเอกเนี่ยก็เลยไปคือความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มากไปด้วยศาสตร์และศิลป์มีความรู้ในเรื่องของการแพทย์ด้วยก็เลยอาศัยวิชาตำราแพทย์เล็กๆน้อยๆที่ตอนที่ตัวเองอยู่ที่สกุลมู่เนี่ยได้เรียนทั้งกับหมอจริงๆแล้วก็ได้เรียนจากตำราด้วยก็เอามาผสมผสานแล้วก็เอามารักษาคนแล้วก็นางก็ทำถุงหอมทำอะไรคือเรียกว่าหารายได้อะอยู่กับคนรับใช้สองคนก็คนใช้นี่ก็คือรักเหมือนน้องสาวแท้ๆเพราะว่ามีกันอยู่แค่สองชีวิตนะคะก็ดิ้นรนมาด้วยกัน ทรัพย์สมบัติติดตัวอะไรก็ไม่ได้มีมากนะคะทันทีที่มาเมืองหลวงก็ปักหลักนางเอกเนี่ยก็กล่าวว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะพยายามหารายได้มาเพื่อที่จะพยายามประคองชีวิตในช่วงที่จะมาเตรียมตัวรอสอบรอสอบเป็นขุนนางในราชสำนักเนี่ยนะคะสอบจ้งหยวนที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ยระหว่างนี้เธอก็จะทำอาชีพในการรับรับเป็นหมอแน่นอนว่าอยู่ในตรอกนั้นเนี่ยพอมีเริ่มมีชื่อเสียงจากคุณป้าที่ให้เช่าบ้านอยู่เนี่ยนะคะมีป้าคนหนึ่งมาให้เป็นเจ้าของบ้านเช่าที่ให้นางเอกไปเช่าอยู่เนี่ย เอ่อตัวนางเอกในฉลาดก็เริ่มจากการแบบเออแนะนำเอาเอาถุงหอมที่แบบผสมสมุนไพรไปนอนแบบไปไปเก็บไว้ใต้หมอนอะไรเงี้ยทำให้นอนหลับสบายอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดันเห็นผลเพราะว่าเธอรู้จริงแล้วก็ทำจาก ความรู้ของหมอจริงๆอ่ะแล้วผลที่ได้มันผลลัพธ์มันออกมาดีก็เลยทำให้มีคนไปโฆษณาชื่อเสียงของเธอในหมู่ ในหมู่ของผู้หญิงคมเขียวในหมู่ของพวกบรรดาแม่บ้านในละแวกที่เธออาศัยอยู่ก็เลยเป็นที่มาว่าเออตัวมู่จัวหวาเองนางเอกของเราเนี่ยก็เริ่มมีรายได้จากการเอ่อเก็บเล็กผสมน้อยในส่วนนี้นะคะพอเรียกว่าประทังชีวิตอยู่รอดได้ แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกและนางเอกเนี่ยโคจรมาพบกันนะคะโดยที่ตัวนางเอกอ่ะก็เข้าไปได้รับการเชื้อเชิญจากนางคณิกาที่มีชื่อในหอโคมเขียวเนี่ยให้นางเนี่ยเดินทางเข้าไปทำการตรวจรักษาพวกหญิงคณิกาในหอโคมเขียวหน่อยเพราะว่าหญิงคณิกาบางคนก็ไม่สะดวกที่จะต้องให้หมอแบบหมอผู้ชายไปตรวจโรคบางโรคเป็นโรคสตรีอย่างเงี้ยนะคะ มู่จัวหวาเองก็เลยเหมือนกับได้ช่องทางในการ สร้างอาชีพเธอก็เข้าไปตรวจแล้วก็ได้เงินนะคะได้เงินมาอะไรเงี้ยทีนี้วันนั้นเนี่ยที่มีเหตุการณ์ทำให้ได้เจอกับตัวท่านอ๋องเนี่ยนะคะเหยียนอ๋องเนี่ยก็คือว่ามันมีห้องเก็บฟืนพอมู่จัวหวาเนี่ยรักษาหญิงหญิงคณิกาในหอโคมเขียวแล้วกำลังจะกลับออกมาเนี่ยมันเผอิญมันมีเสียงกึกกักอยู่ในห้องเก็บฟืนแล้วนางเอกเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วเจอจังหวะนั้นคือพระเอกเนี่ยกำลังพิษกำเริบนะคะแล้วนางก็เลยไปรักษาตอนแรกรักษาก็เจตนาก็คือความเป็นหมออ่ะก็อยากจะช่วยเหลือชีวิตคนนั่นแหละเพราะเห็นว่าอาการไม่สู้ดีไปฝังเข็มให้แบบ ถอดถลกโซ่งเสื้ออะไรเขาออกมาหมดเลยแต่ความที่ฉลาดเนี่ยพอถลกเสื้อออกมาแล้วรู้เลยว่าผิวพรรณแบบนี้อะไรตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นแบบชายบำเรอมั้งหอนี่คงจะมีเหมือนกับนอกจากจะมีหญิงบำเรอแล้วคงจะมีชายบำเรอด้วยโถน่าสงสารอะไรก็คิดแบบปั้นนับเป็นตัวไปเรื่อยจนที่สุดไปไปมาๆปุ๊บฉุกใจคิดว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วอ้าวพอผ่านไปสักระยะหนึ่งรู้แล้วว่านี่ไม่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแต่ความที่ เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณแล้วรักตัวกลัวตายก็เลยแบบพยายามแสร้งทำเป็นแบบโบ๊ะบะไม่รู้เรื่องรักษาไปอะไรไปของเงินไปแล้วก็กลับรอดออกมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่ว่าพระเอกเนี่ยฉลาดมากนะคะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะนางเอกมันจะไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าก็เลยสั่งองครักษ์ให้ตามไปแล้ว สองสาม วันต่อมาก็ให้องครักษ์เนี่ยไปเรียกกลับมานะคะ แต่ทีนี้มาพูดถึงฝั่งพระเอกบ้างก่อนว่าพระเอกเองเนี่ยก็เป็นที่ไปที่มาว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นน้องชายที่ฮ่องเต้เนี่ยรักมากนะคะเป็นลูกที่เกิดจากอนุภรรยาตัวอดีตฮ่องเต้เนี่ยนะคะ รักแม่ของพระเอกมากแล้วก็โดนวางยาพิษแม่ของพระเอกเนี่ยพอคลอดลูกออกมาแล้วก็ตายตอนแรกเป็นความเข้าใจผิดคิดว่าแม่เนี่ยตายเพราะว่าคลอดพระเอกแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเพราะว่าโดนวางยาพิษตายมันก็มีเงื่อนงำอยู่แต่ตัวพระเอกเองเนี่ยก็เลยเติบโตขึ้นมาโดยการเลี้ยงดูของฮองเฮาฮองเฮาตอนนั้นก็คือเป็นอ่าเหมือนกับ เทียบไปก็เป็นเหมือนกับ ไทเฮาองค์ปัจจุบันนะคะฮองเฮาเนี่ยเลี้ยงดูพระเอกมาร่วมกันกับลูกชายของตัวเองด้วยก็คือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเนี่ยสองพี่น้องก็คลุกคลีกันแล้วตัวฮ่องเต้ก็เป็นพี่ที่ดีนะคะรักน้องมากๆพระเอกนี่ก็เลยแบบมีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็มีความเคารพรักต่อราชบัลลังก์ของพี่ชายมากนะคะไม่เคยมีความคิดที่จะแบบเป็นกบฏหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะทั้งศาสตร์และศิลป์แล้วก็เป็นเก่งมากที่สุดก็คือการเป็นนักรบ เขาก็เลยกลายไปเป็นเหมือนกับท่านอ๋องที่ไปอยู่กองหน้าในการสู้รบกับเผ่าต่างๆที่คอยมารุกรานแว่นแคว้น ครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีการศึกแห่งหนึ่งที่แคว้นซีเป่ย พระเอกเนี่ยจะต้องนำทัพไป แต่ว่ามันเกิดเหตุผิดพลาดก็คือว่า ตอนที่พระเอกนำทัพไปแล้วมันเกิดการแบบลวงแผนลวงของศัตรูเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยทำให้พระเอกเนี่ยพ่ายแพ้พ่ายในการศึกครั้งนั้น และผลกระทบจากความแพ้พ่ายในครั้งนั้นก็เลยทำให้พระเอกโดนพิษ พิษเนี้ยไม่มียารักษาหายนะคะ เป็นพิษที่อันตรายร้ายแรงมาก พอพระเอกถูกช่วยกลับมาได้โดยโดยตัวลูกชายของก็เป็นหลานชายเป็นลูกชายคนโตของฮ่องเต้เนี่ยนะคะ หลานชายเนี่ยไปช่วยพระเอกกลับมาได้ พอกลับมาแล้วตัวฮ่องเต้เองก็พยายามดูแลรักษา แต่ทีนี้พระเอกเนี่ยก็สืบค้นแบบต้นตอว่าเอ๊ะตอนนั้นมันแพ้ได้ยังไง ลูกน้องฝีมือดีๆเนี่ยตายเรียบเลยนะคะ เหลือแต่ตัวพระเอกที่รอดกลับมา แล้วก็ทหารองครักษ์สองคนที่เป็นสหายคู่ใจ ทหารคู่ใจรอดกลับมา ต่อจากนั้นเนี่ยพอพระเอกเริ่มสืบสาวเส้นสนกลในว่ามันมีที่ไปที่มาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องมีไส้ศึก มีเกลือเป็นหนอนในคนของแคว้นของตัวเองเนี่ยมีเกลือเป็นหนอนละ ไม่อย่างนั้นด้วยด้วยแผนการรบแบบนี้มันไม่มีทางพลาดแน่ พระเอกก็เลยตามเงื่อนงำ แล้ววันที่ไปเจอกับนางเอกเข้าบังเอิญโดยบังเอิญเนี่ยก็เป็นวันที่พระเอกเนี่ยได้เงื่อนงำและเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับไอ้ตัวคนที่ทรยศในครั้งนั้น ก็เลยทำให้แบบเหตุการณ์มันฉุกละหุกแล้วเข้าไปเจอกันที่หอนางโลม จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่พระเอกเนี่ยพิษกำเริบขึ้นมาพอดี มันมัน control ร่างกายไม่ได้ก็เลยแบบพรุบเข้าไปในห้องเก็บฟืน ด้านนางเอกก็ไปเจอก็เลยแบบเจอคลิกกันตรงนี้นะคะ แต่แรกๆเนี่ยพอคนทั้งคู่เจอกันแล้วก็ได้มาเผชิญหน้ากันแล้วก็พระเอกก็เรียกมาตอนหลังพอองครักษ์ช่วยกลับไปปลอดภัยเรียบร้อยแล้วก็ ช่วยกลับมาก็ต้องยอมรับพระเอกเองก็ยอมรับว่าเออจากการช่วยเหลือของนางเอกในครั้งนั้นนะมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องรับพิษบาดแผลมากจนเกินไปไม่พิษไม่ กำเริบมากจนทำอันตรายกับร่างกายแล้วก็ชีวิตของเขามากเกินไปก็เรียกว่าติดหนี้บุญคุณกันแหละแต่ทีนี้นางเอกเองเนี่ยความที่ตอนนั้นน่ะ เหมือนกับว่าเธอก็ก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต้องแบบ วางตัวยังไงแต่ ความฉลาดและมีไหวพริบก็เลยทำให้เธอว่าเออเกาะผู้ที่มีอำนาจย่อมทำให้ตัวเองอ่ะรอดพ้นนะคะรอดพ้นจากอุปสรรครอดพ้นจากความลำบากได้เธอก็แบบเกาะพระเอกก็แบบว่าเออ เวลาแบบพาให้นางเอกไปช่วยเหลือเห็นว่าเป็นคนฉลาดมีแววคือสองคนนะเขาก็ยังไม่ได้แบบเจอปุ๊บแล้วก็ปลิงคลิกกันเลยนะคะมันมีเรื่องของการที่จะต้องมาทำงานบางอย่างร่วมกันอย่างนางเอกเนี่ยเป็นคนฉลาดแล้วมีไหวพริบอันเนี้ยแอดว่ามันจะคล้ายๆเหมือนบันทึกปิ่นอะเหมือนบันทึกปิ่นเหมือนกันนะเหมือนกับพระเอกมองเห็นถึงสติปัญญาของนางเอกว่าเก่งมีมีจุดที่ทำให้พระเอกแบบโอ้รู้สึกว่าแบบไอ้นี่มันสมองดีมากเลยก็คือพาไปชันสูตรศพอย่างเงี้ยนางเอกไปดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามารถบอกได้เลยว่าเออศพที่ตายเนี่ยตายจากอาวุธอะไรมีแผลกี่แผลอันเนี้ยก็เลยทำให้พระเอกแบบโอ้ไอ้นี่แบบเหมือนนางเอกเนี่ยเก่งมากก็เริ่มเริ่มยอมรับในความสามารถจนที่สุดแล้วมันก็มีช่วงที่แบบว่าเออไปไปเจอในจังหวะที่นางเอกแบบ ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าเป็นหน้าแท้ๆจริงๆอะไรเงี้ยก็บอกโหแล้วยังเป็นผู้หญิงที่สวยมากด้วยหลังๆมาก็เริ่มแบบความผูกพันเริ่มทำงานพอนางเอกไปสอบวันที่ไปสอบเอ่อจะเข้าสู่สนามสอบเนี่ยนางเอกก็ ถูกให้พระเอกเนี่ยใช้งานให้เรียกไปใช้งานเหมือนกับว่า นางเอกไปเสนอตัวเหมือนกับไปเป็นทีมงานเดียวกับพระเอกแล้วนะเป็นเหมือนลูกน้องคนนึงแล้วนะมีอะไรท่านก็ต้องปกป้องข้าหน่อยนะช่วยเหลือหน่อยนะแรกๆพระเอกก็ให้แต่ตั๋วเงินไปไงคนใช้ของนางเอกก็ยังบอกว่าโอ้โหทำไมท่านไม่ทำงานอะไรมาทำไมได้ทีละห้าห้าร้อยตำลึง ห้าพันตำลึงคือได้เงินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนางเอกเนี่ยก็คือหวังประจบแบบผู้มีอิทธิพลเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดไม่ได้คิดรักอะไรพระเอกหรอกแต่ในทางกลับกันนะพระเอกเนี่ย เป็นฝ่ายค่อยๆพาตัวเองเข้าไปผูกพันกับนางเอกก่อนซึ่งก่อนหน้านี้คือเขาอะเห็นแม่ตายแบบ ตายแบบน่าสงสารอะแม่ตายตายแบบทรมานแล้วก็มีปมเหมือนกันเพราะว่าพระเอกเองก็ไม่ได้คิดจะแต่งงานแล้วก็ไม่เคยรักใครมุ่งมั่นแต่จะทำงานเพื่อการศึกอย่างเดียวอะไรเงี้ยจนสุดท้ายตัวเองมามีร่างกายแบบกระพ้องกระแพงเพราะถูกพิษเรียกว่าพลังในการต่อสู้ของพระเอกนี่ก็ลดลงไปนะคะหายเขาในหนังสือเขียนว่าเหมือนกับหายไปตั้งเก้าส่วนก็เรียกว่าเหมือนกับเคยเก่งอะแต่ว่า drop ลงอะ ทีนี้พอพระเอกเริ่มค่อยๆผูกพันค่อยๆเปิดใจยอมรับถึงความสามารถจนที่สุดแล้วก็มันค่อยๆร้อยลัดพันเกลียวกันไปเป็นความผูกพันยังไงก็ไม่รู้กลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยรักนางเอกก่อนแล้วก็ขอแต่งงานนะคะขอแต่งงานเป็นชายาให้นางเอกไปเป็นชายาด้วยซ้ำแต่นางเอกเนี่ยแบบปฏิเสธโดยทันทีทันควันเลยคือแม้แรกๆเนี่ยมันจะมีบทหนึ่งที่บรรยายถึงความรู้สึกที่นางเอกมีต่อพระเอกนะคะเหมือนแม้ว่านางเอกเองอ่ะก็รู้ว่าการที่ ตัวเองพาตัวเองเข้าไปข้องแวะแล้วก็มีการติดต่อคบหากับตัวเสียนอ๋องหรือพระเอกหลิวเหยียนเนี่ยนะคะ ตัวเองก็เหมือนกับเล่นกับไฟอ่ะ เล่นกับไฟมากเข้าย่อมยากที่จะไม่ถูกลวกยามมีสตินางมักคิดคำนวณเรื่องต่างๆได้อย่างกระจ่างชัด แต่พอดื่มจนเมามายกลับหลงเหลือเพียงความเจ็บปวดทรมานในใจทำให้นางไม่อาจควบคุมสีหน้าอาการเล็กๆน้อยๆของตนไม่อาจซ่อนความขมขื่นในใจให้นางหลอกลวงก็ต่อไปนางก็ไม่อยากทำแต่จะให้นางไปจากเขาจริงๆนางก็ตัดใจไม่ลง นางสูญเสียมารดาไปตั้งแต่เล็กไม่รู้ว่าความรู้สึกของการถูกรักเป็นอย่างไรภายหลังนางมีจิวรี่ในที่นี้ก็คือคนรับใช้นางนะคะที่ถูกขายมาเป็นสาวใช้มีพ่อแม่แต่ก็ยังแย่ยิ่งกว่านางซะอีกคือจิวรี่นี่ถูกแม่เอามาขายนะคะแล้วก็มาขายให้กับสกุลมู่แล้วก็ได้มาเป็นสาวใช้ของนางเอก ดังนั้นนางจึงรักและเอ็นดูจิวรี่เห็นจิวรี่มีความสุขนางก็มีความสุขเหมือนตัวเองก็มีคนรักแล้วก็เอ็นดูอย่างนั้น หลิวเหยียนเนี่ยเป็นคนที่สองนอกจากจิวรี่ที่ดีกับนางมากที่สุดไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความจริงกี่ส่วนเสแสร้งกี่ส่วนได้รับการปกป้องและได้รับความห่วงใยจากเขาเช่นนั้นหัวใจของนางก็อบอุ่นไปทั้งดวง นางชอบเวลาที่เขาอมยิ้มก้มมองนาง แววจนใจและรักใคร่ตามใจหลายส่วน ที่ฉายออกมาจากดวงตาของเขาโดยไม่ตั้งใจ ก็เพียงพอที่จะทำให้นางรู้สึกตัวลอยได้ ที่นางบังอาจต่อหน้าเขา เพราะนางอยากกลายเป็นลูกแมวในฝ่ามือเขา ที่นางออดอ้อนเขา เพราะอยากจะให้เขาให้ความอบอุ่นแก่หัวใจที่หนาวเหน็บมานานของนาง ดังนั้นนางจึงคิดคำนวณผิดอีกแล้ว เขามอบสิ่งที่นางไม่กล้าคิดฝันให้นางมากมาย นางเองก็เริ่มเรียกร้องในสิ่งที่ตนเองไม่สมควรเรียกร้อง มารดาของนางก็เป็นเพราะเรียกร้องความรักและความซื่อสัตย์ที่ไม่สมควรเรียกร้อง สุดท้ายจึงตายไปด้วยความทุกข์ตรม จากจุดแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ย ไม่สามารถที่จะแบบยืดอกยืดหน้ายอมรับความรักที่ควรจะต้องได้รับจากพระเอกอะทีนี้จะทำยังไงล่ะ พระเอกก็เลยต้องกลับมาใช้กลยุทธ์น้ำหยดลงหินน่ะ ทุกวันหินมันยังกร่อนน่ะ ทำทุกวิถีทางเอาอกเอาใจเรียกว่าเรื่องนี้คือพระเอกรักนางเอกมากๆนะคะ พยายามแบบทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะให้นางเอกเนี่ยยอมแง้มหัวใจรับรักเขาสักที ถึงกับบอกว่านอกจากเจ้าแล้วข้าไม่มีทางแต่งกับสตรีอื่น หากเจ้าไม่อยากเป็นชายาอ๋อง ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเช่นนี้ก็ได้ เรียกว่าชาติภพเนี้ยไม่แต่งงานก็จะอยู่กันไปอย่างเงี้ย คบกับนางเอกไปแบบเนี้ย คือมันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ลุกไล่เพื่อไม่ให้นางเอกเนี่ยถอยหนี แต่ก็จะอยู่นิ่งๆเพื่อให้แบบเหมือนเป็น เป็นจุดที่แบบอะไรอะพื้นที่ปลอดภัยอะเออถ้าเกิดแบบเธอคิดว่าฉันก็สำคัญถึงก็เดินเข้ามาหาฉันนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย มันก็น่ารักน่ารัก เป็นความสัมพันธ์แบบน่ารักน่ารักนะคะ แต่กระนั้นก็นางเอกเนี่ยความที่สวยด้วยเก่งด้วยอ่ะ เธอก็กลายเป็นที่หมายปองของหลายๆคนนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่แน่ๆก็คือตัวหลิวหลิวเชิญเองที่เป็นองค์ชายรัชทายาท ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์ชายรัชทายาทนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเก่งว่าอย่างนั้นแล้วกัน แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจะแอดจะเรียกว่าเป็นพระรองก็แล้วกันนะคะ เหมือนคล้ายๆเป็นพระรอง แต่ก็คือเป็นฮ่องเต้ที่พระเอกเองเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นอาของเขานะคะ เป็นน้องของพ่อก็มีศักดิ์เป็นอา ต่อมาเมื่อมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แผนการต่างๆที่ดำเนินมาจนถึงจุดหนึ่งถูกเปิดโปงขึ้นมาว่าตัวไทเฮาเองนะคะ เป็นคนจัดการดำเนินทุกอย่างเพื่อที่จะหมายหมายเอาชีวิตพระเอก เพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้พระเอกเนี่ยอยู่คู่บัลลังก์ คือเกลียดแม่ของพระเอกมาก แล้วไทเฮาเนี่ยเป็นคนวางแผนฆ่าแม่พระเอกนะคะ แม่พระเอกเนี่ยตอนแรกตัวพระเอกก็เข้าใจว่าแม่เนี่ยคลอดตัวพระเอกคลอดยาก แล้วก็เลยทำให้แม่ตาย แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นเพราะว่าเป็นแผนร้ายของไทเฮา อดีตไทเฮาวางแผนร้ายทำให้แม่ของเขาต้องตาย แล้วก็รวมถึงการยุยงให้ไอ้ตัว เกิดเกลือเป็นหนอนในกองทัพนะคะก็เลยทำให้พระเอกพ่ายแพ้สงครามจริงๆก็หวังจะปลิดชีวิตพระเอกนี่แหละแต่ว่าดันพระเอกก็ยังดันตายยากตายเย็นก็เลยทำให้เหตุการณ์เรื่องราวมันดำเนินมาจนถึงจุดที่ว่าพระเอกเองอ่ะก็เคยตั้งข้อสงสัยว่าตัวฮ่องเต้เนี่ยที่เป็นพี่ชายที่เขารักมากเนี่ย ทรยศเขาหรือเปล่านะคะหลายๆครั้งเนี่ยพระเอกก็แบบแอบเก็บความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่ำใจเอาไว้ว่าเขาแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่า ครั้งหนึ่งเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยพี่ชายเนี่ยถึงขั้นเคยกระโดดลงไปในแม่น้ำเนี่ยช่วยชีวิตเขาขึ้นมาโดยเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกและตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้ตัวฮ่องเต้เองเนี่ยก็มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะเจ็บกระสอบกระแสมาเรื่อย แต่ใดๆก็ตามเนี่ยพอความจริงถูกเปิดเผยก็เลยกลายเป็นว่าอืมอย่างน้อยพี่ชายก็ไม่ได้เป็นคนทรยศเขากลับเป็นฝ่ายปกป้องเขาจากมารดาของตัวเองตัวฮ่องเต้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไทเฮาเนี่ยหมายที่จะเอาชีวิตพระเอกแต่เขารักน้องไงเขาก็เลยไม่ใดๆก็คือไม่ต้องการให้น้องเนี่ยโดนกำจัดนะคะก็พยายามปกป้องในขณะเดียวกันก็ปกป้องแม่ตัวเองไปด้วย ที่สุดแล้วพอฮ่องเต้ ตายไปก็เลยได้ฝากฝังให้ตัวพระเอกนะคะตัวอ๋องเนี่ยตัวพระเอกของเราเนี่ยดูแลลูกดูแล บัลลังก์ของเขาต่อไปเพราะเขาสองพี่น้องเขาก็รักกันไว้วางใจกันและเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือมีการเผาเผาตำหนักไทเฮาแล้วก็มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยที่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบอสตัวตัวบอสจริงๆเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งในตัวละครตัวนี้นะคะในตัวละครของเรื่องราวตรงเนี้ยที่แบบแอบแฝงมาจริงๆคือก็เป็นตัวละครที่เขาก็ไม่ได้ปิดบังอำพรางอะไรหรอกเพียงแต่ว่าหน้าฉากเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่ดีมากนะคะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีแต่เบื้องหลังเนี่ยมีการสมคบคิดอะไรต่างๆแต่ก็ แอดจะใช้คำว่าตัวละครในเรื่องนี้ถ้าจะร้ายที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มของพวกไอ้แคว้นกบฏนะคะพวกแคว้นเป่ยเหลียงพวกนั้นนะคือร้ายจริงแต่คนในราชสำนักคนในความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเองจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ร้ายสุดๆอ่ะมันก็คือครึ่งๆกลางๆอ่ะเหมือนกับทุกคนแสวงหา point ของอำนาจตัวเองอ่ะ จุดที่ตัวเองอยู่แล้วตัวเองต้องการอ่ะแล้วก็เลยพยายามจะให้ได้มาซึ่งจุดนั้นแต่ไม่ได้มีเจตนาจะแบบหักหานฆ่าใครทำลายล้างใครทั้ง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 หมดตรงนี้นะคะ แต่ว่าไปอ่านเอาเถอะแอดก็ไม่อยากสปอยเยอะเดี๋ยวจะไม่สนุกเนาะ ส่วนหนึ่งมัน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 มีเส้นเรื่องถ้าเกิดเราจะพูดถึงความสัมพันธ์ของพระนางอ่ะที่สุดแล้วเนี่ยนางเอกเองเนี่ยพอพอแรกๆก็ปฏิเสธว่าไม่อยากรักไม่อะไรจริงๆตัวเองรักนะแต่ว่ามันมีปมจากในอดีตจากแม่จากอะไรมันก็เลยทำให้แบบเหมือนกับมันคอยเป็นตัวเซ็นเซอร์อ่ะมันคอยตัดว่าแบบเออเอาบ้านเมืองมาก่อนเถอะเอาหน้าที่การงานอะไรเงี้ยแต่ที่สุดก็ไม่ไหวแหละมันรักก็คือรักอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังๆยิ่งพอมีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกเหมือนกับจะต้องแบบแทบเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยการแสดงออกและท่าทีต่างๆของนางเอกมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ นิยายเรื่องนี้คือถ้าจะให้พูดถึงตอนจบก็จบดีนะคะจบแบบไม่มีใครตายไม่มีใครเสียชีวิตพระรองเองก็เป็นแบบเจน t l e m แมนมากนะคะบนความแบบ รักนางเอกแล้วก็รักอาของตัวเองด้วยก็ไม่สามารถที่จะแบบหักหาญหรือว่าเอาแต่ใจสุดท้ายตัวพระรองก็กลายเป็นฮ่องเต้ที่ดีนะคะก็ จบบริบูรณ์เรื่องสมบูรณ์เก็บตัวละครทุกตัวสะอาดหมดจดด้วยดีนะคะก็ไปหาอ่านกันนะคะสำหรับเรื่องนี้แอดก็แนะนำนะมันไม่หนาไม่ไม่ไม่ยาวมากนะคะสามเล่มจบแล้วก็เป็นนิยายใหม่ช่วงนี้แอดก็ห่างหายไปนานไม่ได้รีวิวมาหลายเดือนไม่ใช่ว่าขี้เกียจอะไรแต่แอดไปตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเก็บของเก็บ สะสมคลังคลังอ่านหนังสือนี่แหละเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยแอดไปอ่านบางบางอันก็ปล่อยกลางอากาศคือมันไม่สนุกอ่ะพอไม่สนุกเราก็ไม่อยากจะมารีวิวเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเอาเรื่องที่ไม่สนุกมารีวิวแล้วเราจะต้องไปบอกว่าเรื่องเนี้ยไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่โอเคมันมันพูดยากเนอะเพราะว่าในมุมของบางคนเขาอ่านแล้วเขาโดนไงเขาอ่านแล้วเขาชอบเงี้ยแต่บางเรื่องเราไปอ่านมันไม่ใช่เราอ่ะเออมันก็เลยแบบ เออพูดไปแล้วมันก็ทำให้หนังสือเขาขายไม่ได้ขายไม่ดีมันก็ไม่มันมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดแอดก็เลยเลือกค่อนข้างจะสกรีนเรื่องที่เออเรารู้สึกว่าถ้าเราอ่านสนุกอ่ะเราก็รีวิวสนุกด้วยไงเราก็ควรจะเอาเรื่องที่เราอ่านสนุกมารีวิวเพราะฉะนั้นงานในช่องของแอดน่ะมันก็เลยจะไม่เป็นงานที่เป็นเชิงพาณิชย์เนาะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้รับอามิสสินจ้างจากการมาอ่านนิยายจากสำนักพิมพ์แล้วก็คือได้อามิสสินจ้างมามารีวิวแต่แอดนี่รีวิวด้วยแบบความเป็นแบบ อะไรอะ เลือดที่แท้จริงอ่ะเป็นเลือดของการอ่านนักอ่านอย่างแท้จริงคืออ่านแล้วสนุกถึงจะรีวิวไม่สนุกก็ไม่วิวอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะไม่รู้จะวิวไปทำไมเราอ่านเรายังไม่สนุกแล้วเราจะพยายามไปพูดให้คนอื่นเขาสนุกไปกับเราทั้งๆที่เราไม่สนุกมันก็มันก็ขัดแย้งอ่ะเพราะฉะนั้นเอ่อรีวิวในช่องแอดก็เลยจะกลายเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะมาช้านิดนึงเพราะว่าแอดก็ต้องไปอ่านไปเก็บเก็บเก็บเสบียงคลังความรู้มาก่อนว่าเออเราไปอ่านแล้วเราไปตกผลึกแล้วแล้วเราค่อยมาเรียบเรียงแล้วเราค่อยมาเล่ามันก็เลยจะได้อรรถรสที่เรารู้สึกว่าเออเราเล่าจากความรู้สึกว่าเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราสนุกกับเรื่องนี้จริงๆฉะนั้นก็แอดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับ นิยายที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามาว่าอยากจะให้รีวิวเรื่องนั้นเรื่องนี้แอดก็ยังไม่ถึงกับปฏิเสธนะเพราะว่าแอดจะต้องไปหาหนังสือแล้วก็มานั่งอ่านดูก่อนแล้วแอดก็จะมาวิเคราะห์ตกผลึกอีกทีนึงว่าเฮ้ยเรื่องนี้แอดอ่านแล้วแอดโอเคไหมแอดอินไหมแอดชอบไหมด้วย <laughs> เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดเราอ่านไปเฮ้ยมันไม่สนุกอ่ะเราเองก็อยากจะเทเลยอ่ะบางทีเล่มแรกก็จะแทบไม่รอดอย่างเงี้ยแอดก็ต้องแบบเออก็ต้องขอโทษล่วงหน้านะว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่แบบ รู้แหละว่าบางทีคนเขา request มาเขาก็อยากให้เราอ่านเรื่องนี้แล้วแล้วแล้วมาเล่าให้เขาฟังแล้วมารีวิวเขาฟังอ่ะแต่เผอิญว่าเราเนี่ยแอดเองตัวแอดเองเนี่ยถ้าเกิดแอดอ่านแล้วแอดชอบนะโหยแอดก็แบบเต็มที่เลยไม่ไม่มีวันที่จะแบบไม่ทำเลยแหละแต่ว่าถ้าอ่านแล้วมันไม่โดนอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะหายหายไปแต่ที่ยังหายหายไปตรงเนี้ยก็คือแบบ ที่เขาขอกันมานี่แอดก็ยังไม่ได้ไปตามอ่านนะเพราะว่าอย่างบางเรื่องแอดก็มีหนังสือที่ดองไว้แต่บางเรื่องแอดก็ยังไม่มีหนังสือเลยฉะนั้นทางนี้ทางนั้นก็ต้องฝากขอโทษไปล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่ขอให้แอดรีวิวเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแต่แอดยินดีนะว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เราเราคลิกเราตรงกันแล้วแอดมีหนังสือแอดได้อ่านแล้วพอดีเนี่ยแอดจะเอามาทำรีวิวนะคะ ถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ